สวัสดีค่ะโฟมอนชัชนันท์พบลาภค่ะ หรือโฟมอนพระสีวลีนะคะ ศิลปินดาราสายบุญค่ะ วันนี้โอ้ต้องบอกว่าบรรยากาศของการทำงานในการถ่ายทำละครคติธรรม รายการหาธรรมตอนตัวต้นเหตุ ต้องบอกว่าแบบสนุกสนานแล้วก็สร้างความตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะสามารถแบบถ่ายกันแบบครบทุกซีน แล้วก็เก็บหมดทุกซีนจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้มีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่โฟมอนได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อสังคมนี้นะคะ มีเขียนบทตอนตัวต้นเหตุด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ขับร้องเพลงตัวต้นเหตุ ซึ่งแต่งโดยท่านอาจารย์เมธาเทพิทักษ์ค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะ ให้โฟมอนได้ลองทำการกำกับต้องบอกว่า <laughs> เรื่องนี้เป็นผู้กำกับเองงงไหมทุกคน เออ ร้องเพลงเอง เขียนบทเอง กำกับเองด้วย บ้าไปแล้ว <laughs> นะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ก็ถือว่าผลงานครั้งนี้ตั้งใจมากเลยจริงๆค่ะ ยังไงฝากตามดูด้วยว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะ เกี่ยวกับตัวต้นเหตุ อะไรคือตัวต้นเหตุ แล้วตัวต้นเหตุเนี่ยเกิดผลกระทบอะไรยังไงบ้าง ในเรื่องราวของละครหาธรรม ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ฝากทุกท่านไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ นี่ท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนนะคะ กิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆของเรา วันนี้มูลนิธิศิลปินดาราสายบุญ ก็มีเสื้อสวยๆค่ะ เสื้อสวยมาพร้อมกับแมสนะคะ เสื้อสวยๆมาพร้อมกับแมส มีครบเจ็ดสี ก็ตามวันเกิดได้เลยค่ะ ใครตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ได้เลยนะคะ สีเหลืองแดงส้มม่วงมีครบเลยค่ะ ใครอยากจะสนับสนุนกิจกรรมและโครงการดีๆของมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ ก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ติดตามได้นะคะในแฟนเพจ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ผลงานดีๆที่เราอยากสร้างสรรค์ให้กับทุกท่านค่ะ พบกันนะในรายการหาธรรม